ที่เคยเจอมามากที่สุดก็คือผิวติดสารสเตียรอยด์มานานถึง 20 ปีนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งหลายท่านเนี่ยได้ทักแชท inbox ส่งรีวิว ทักมาปรึกษาปัญหาผิวทางไลน์กันเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับปัญหาผิวอันดับหนึ่งนะคะนั่นก็คือปัญหาผิวติดสารสเตียรอยด์ค่ะ หลายท่านเนี่ยก็อาจจะประสบปัญหาผิวติดสารสเตียรอยด์เพราะว่าหวังจะหน้าขาวใสภายใน 3 วัน 7 วัน หลายคนเนี่ยใช้ครีมตามกระแสครีมเหล่านี้เนี่ยก็จะให้ผลลัพธ์ที่เร็ว แต่ว่าไม่ยั่งยืนค่ะ ระหว่างที่ใช้เนี่ยจะให้ผลลัพธ์ที่น่าตกใจมาก จนทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าดีใจและนิ่งนอนใจว่าเอ๊ะฉันหน้าดีขึ้นแล้ว หยุดจากครีมนั้นน่ะอาการต่างๆจะเริ่มขึ้นดังนี้นะคะ ก็คือ 1 คุณจะมีปัญหาหน้ามันที่มากกว่าปกติ 2 คือสิวคุณอาจจะเห่ออย่างแบบกระทันหันเลยนะคะ 3 คืออาจจะมีผดผื่นขึ้น และมีอาการคันหน้ายุบ 4 คือหน้าคุณจะหมองคล้ำ 5 คือผิวเราจะเหี่ยว หน้าจะแก่ก่อนวัย 6 คือบางครั้งหน้าเราก็จะแห้งขาดน้ำ 7 คือใช้อะไรก็แพ้ จากคนที่ไม่เคยแพ้อะไรกลายเป็นผิวแพ้ง่ายไปหมด 7 ข้อนี้เป็นข้อสังเกตง่ายๆสำหรับคนที่มีปัญหาผิวติดสารสเตียรอยด์นะคะ เรารู้ตัวแล้วว่าเราติดสารสเตียรอยด์แน่ๆเนี่ยก็แนะนำเลยนะคะ เราจะต้องตั้งสติก็คือทำใจเลยว่าเราจะต้องหยุดจากครีมมีสารอันตรายให้ได้ทันทีค่ะ สามารถเริ่มต้นดูแลผิวกับ WELPANO ได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องพักหน้านะคะ ซึ่งเราจะแนะนำตาม step ให้ว่าแต่ละวันใช้อะไรยังไงนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่การล้างหน้าที่ลดการเกิดสิวเลยค่ะ และหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มฟื้นฟูผิวบำรุงรวมถึงลดรอยสิวนะคะ ทุกคนก็ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าการที่เรามีปัญหาผิวติดสารสเตียรอยด์จะมีลักษณะแบบไหน และต้องดูแลผิวยังไง รวมถึงการดูแลตัวเองอย่างไรนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ